ผู้ลากมาตบกลางสี่แยกเบสตาสว่างได้แล้ว ศักดิ์ศรีควรมีนะ หลังจากที่ตงตงกฤษกรออกมาเปิดใจเคลียร์ที่โยงเป็นคู่รักไม่กล้าเลิกเพราะกลัวพ่อฝ่ายหญิงกลายเป็นประเด็นกระแสดราม่าสำหรับตงตงกฤษกรกับหวานใจเบส รักษ์วนีย์แถมทั้งคู่ยังมีข่าวลือว่าเลิกกันแล้วออกมาบ่อยล่าสุดหนุ่มตงตงก็ออกมาเคลียร์วอนทุกคนเข้าใจมีเหตุผลของตัวเองที่ไม่ค่อยหวานกับเบส รักษ์วนีย์ถึงไม่มีรูปคู่ก็ยังไม่เลิกกันชีวิตแฮปปี้บ้างทะเลาะบ้างช่วงนี้วุ่นงานและสร้างบ้านยี่สิบล้านเป้าหมายทำเพื่อแม่ส่วนสงกรานต์แพนกลับไปหาแม่ก็ไม่ชวนเบสโตไม่กล้าเลิกเพราะกลัวพ่อสมรักเชื่อวันหนึ่งหากเกิดอะไรขึ้นพ่อก็ต้องเข้าใจตอนนี้ลุยละครและเทเวลาให้กับการสร้างบ้านรวมตกแต่งราคายี่สิบล้านบาทจนทำให้ไร้รูปหวานคู่เบส รักษ์วนีย์คำสิงเหมือนเดิมทำให้ถูกโยงอยู่บ่อยๆว่าเป็นคู่ที่เลิกเงียบซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือสะพัดอีกว่าสาเหตุที่ตงตงกฤษกรกนกธรไม่กล้าเลิกเพราะกลัวพ่อสมรักคำสิงและได้เจอตัวตรงๆเจ้าตัวพร้อมชี้แจงทุกประเด็นเผยว่ายืนยันเรายังคุยกันเหมือนเดิมที่ได้เห็นโมเมนต์น้อยลงเพราะทำงานหนักมากจริงจังกับละครเรื่องนี้มากต้องไปเรียนรำเรียนลิเกจนแทบจะไม่มีเวลาเชื่อว่าน้องต้องเข้าใจและก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยเช่นกันส่วนข่าวลือที่โดนโยงว่าไม่กล้าเลิกเบสเพราะกลัวพ่อสมรักส่วนตัวมองว่าจะเลิกหรือไม่เลิกไม่เกี่ยวกับเรื่องกลัวคุณพ่อความรักเป็นเรื่องของคนสองคนถ้าวันหนึ่งความรักของตนกับเบสมีอะไรเกิดขึ้นเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่คงเข้าใจที่ผ่านมามีทั้งเรื่องดีๆมีทะเลาะกันบ้างคุณพ่อก็จะมาให้คำแนะนำว่าพ่อผ่านมาแล้วให้เข้าใจกันพ่อจะเป็นตรงกลางให้โดยล่าสุดสาวเบสได้โพสต์ภาพตัวเองลงบนอินสตาแกรมแอดเบสคำสิงลุคสดใสท้าแดดแต่ก็มีวายมีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจและอยากให้สาวเบส move on รักครั้งนี้อาทิรักที่ดีคือรักที่ไม่ต้องทนรักนะน้องเบสรักตัวเองให้มากๆอย่าฝืนทนเรามีค่าในตัวของเราฟังสัมภาษณ์แฟนน้องวันนี้มันเศร้ามากใจมากน้องเบสมีคุณค่าในตัวเองสิ่งไหนมันบั่นทอนจิตใจปล่อยมันไปอย่าได้เสียดายเลยเดินหน้าคนดีต้องเจอแต่สิ่งดีๆอย่าเสียเวลากับคนที่ไม่เห็นค่าของเราเลยผู้มันก็ไม่ดังไปมากกว่านี้หรอกจบแค่นี้แหละเลิกเถอะสวยรวยขนาดนี้แค่ทำไมผู้ชายห่วยๆเป็นต้น